โนบิตะนั่งทำการบ้านวิชาคอมพิวเตอร์อย่างงงๆ โนบิตะจึงเอ่ยปากถามว่า
ทำไมต้องเรียนเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยด้วยระโดราเอมอน แค่ใช้มือถือเล่นเกมก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
โดราเอมอนจึงตอบกลับไปว่า
ไม่หรอกนะ โนบิตะ โลกออนไลน์มีทั้งประโยชน์และโทษ ถ้าใช้อย่างไม่ระวังก็เดือดร้อนได้เหมือนกัน เดี๋ยวฉันจะสอนเอง
โนบิตะสมัครเกมออนไลน์ แต่ใช้รหัสผ่านง่ายๆว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่กี่วันต่อมา บัญชีของโนบิตะโดนแฮ็ก โดราเอมอนเลยบอกว่า
รหัสผ่านต้องมีทั้งตัวอักษรตัวเลข และสัญลักษณ์พิเศษ จึงจะปลอดภัย ไม่ใช่ง่ายแบบที่ใครๆก็เดาได้
โนบิตะถ่ายรูปบ้านตัวเองและว่าจะโพสต์ลงโซเชียล โดราเอมอนรีบห้าม พร้อมบอกว่า
ถ้าโพสต์ข้อมูลส่วนตัว เช่น บ้านหรือโรงเรียน อาจมีคนไม่หวังดีตามหาเจอได้
โนบิตะเห็นข่าวในอินเทอร์เน็ตบอกว่ากินขนมวันละสิบชิ้น จะทำให้ฉลาดขึ้น โนบิตะจึงเชื่อโดยทันที โดราเอมอนเลยบอกว่า
นี่คือ ข่าวปลอม เวลาเจอข่าว ต้องตรวจสอบแหล่งที่มาของข่าวด้วย ไม่ใช่เชื่อไปหมดทุกอย่าง
ตอนแรกฉันคิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่สำคัญ แต่จริงๆ แล้วมันช่วยให้เราใช้เทคโนโลยีได้ปลอดภัย และไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเลย